ภายในของเขาค่ะ รับประทานได้ค่ะ ลูกสีส้มนี่ค่ะ นี่ค่ะ พอนั่นเสร็จก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่คือต้นของเขาแต่นี่ต้นของเขาต้นน้อยๆต้นเล็กๆค่ะ ทุกปีต้นของเขาจะใหญ่ นี่จ้ะ ลูกของเขาจะเป็นแถวเลยค่ะ เยอะค่ะ นี่ค่ะ ภายในของเขาค่ะ รับประทานได้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่สมปองมาถ่ายลูกส้มเนี่ย แรกๆลูกอ่อนเขาก็จะเป็นสีเขียว พอเขาแก่แล้วก็จะเป็นสีส้มค่ะ นี่ค่ะ คือต้นของเขาเลยค่ะ พี่สมปองก็เลยมาเก็บภาพให้ดูกันชัดๆค่ะ นี่ค่ะ เพราะว่าเป็นของจริงของที่ขึ้นจริงรักจริงปลูกจริงค่ะ ไม่ได้ไม่ได้เป็นพลาสติกค่ะ เพราะเพื่อนบางคนถามว่าใช่พลาสติกไหมไม่ใช่ค่ะ คือของจริงๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ลูกส้มค่ะ ลูกส้ม ชื่อลูกอะไรเดี๋ยวพี่สมปองจะหาอีกครั้งหนึ่งนี่คือลูกเขียวของเขา ลูกอ่อนๆเขาจะเป็นสีเขียวค่ะ นี่ นี่ค่ะ แต่พอแก่แล้วก็สีส้มค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ภายในของเขาก็จะรับประทานได้ค่ะ เดี๋ยวเมื่อกี้พี่สมปองอ่าแกะไว้อยู่แป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ภายในของเขาเนื้อของเขาจะรับประทานได้ ที่นี่ก็ใช้รับประทานกับไอศครีมค่ะ นี่ค่ะ ลูกอ่อนสีเขียว ลูกแก่ก็จะเป็นสีส้มค่ะ นี่ค่ะ พี่สมปองแกะให้ดูข้างในค่ะ รับประทานได้ค่ะ รับประทานกับไอศครีมค่ะ นี่ค่ะ เพราะว่าปีนี้ไม่ดกเท่าทุกปีเนาะ ปีนี้เอ่ออากาศของเขาเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเนาะเขาก็เลยไม่ดกเหมือนทุกปีนี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวถึงเวลาก็ตัดค่ะ ตัดต้นออกหมดเลย แล้วพอถึงเวลาปีหน้าเขาก็ขึ้นมาใหม่ค่ะ เขาขึ้นด้วยโคนของเขาเอง จะหิมะตกจะแดดออกฝนตกยังไงเขาก็ไม่ตายค่ะ เขาก็รักของเขาใหม่เหมือนเดิมค่ะ แล้วเดี๋ยวก็ตัดเอาต้นนี้ออกกับลูกเอาไปห้อยไว้ที่บ้านสวยๆค่ะ พี่สมปองก็ตัดทุกปีค่ะ ตัดใส่แจกันจะแทนดอกไม้ได้ แล้วลูกไหนที่เขาเป็นเม็ดใหญ่ๆข้างในเราก็แกะกินเนื้อเขาได้ค่ะ เยอะค่ะ เยอะมากค่ะ สวยงาม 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 ถ้าบ้านเราภาษาไทยก็จะเป็นลูกของเต็งลัง แต่คล้ายๆกัน แต่ทีนี้จะไม่รู้ว่าชื่อลูกอะไรเนาะ เดี๋ยวพี่สมปองต้องหาชื่อก่อน โอเค นี่จ้ะ อันนี้จะจะเยอะกว่าเขา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกลูกเลย แต่ละต้น แต่ละต้นก็จะดกดกอยู่ ห้าลูก หกลูก เจ็ดลูก